อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนนะครับ ในเรื่องการเขียนภาพฉายนะครับ ซึ่งวันนี้ครับจะเรียนในหัวข้อเรื่องการเขียนภาพฉายนะครับ แนวการวางภาพฉาย และทิศทางการมองภาพฉายนะครับ ซึ่งการเขียนภาพฉายนะครับ หมายความว่านะครับ เราเขียนจากภาพสามมิตินะครับ ให้เป็นรูปแบบของสองมิตินะครับ ซึ่งที่ครูถืออยู่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าภาพสามมิตินะครับ เราสามารถมองได้ทุกด้านเลยนะครับ แต่เราจะเอานำมานำภาพนะครับ ในการมองสามมิตินี้ไปเขียนลงในกระดาษนะครับ ให้เป็นสองมิตินะครับ ซึ่งแนวการวางภาพฉายนะครับ แนวการวางภาพฉายนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามส่วนนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งครับ ด้านหน้าหรือเรียกว่า front view นะครับสองครับ ด้านข้างหรือเรียกว่า side view นะครับสามครับ ด้านบนหรือเรียกว่า top view นะครับ จะประกอบไปด้วยทั้งสามส่วนนะครับ ซึ่งการวางภาพฉายนะครับ เราสามารถมองได้ทั้งสองมุมมองครับ ก็คือมุมมองที่หนึ่งและมุมมองที่สาม ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในมุมมองที่หนึ่งกัน ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ครูเรียนให้เราดูนะครับ หรือแนวในการวางภาพฉายนั้น เราไม่สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับ เช่นเราจะเอาด้านหน้ามาไว้ด้านบน หรืออะไรครับ ด้านหน้าไปไว้ด้านด้านข้างก็ไม่ได้ครับ เราจะต้องวางในตำแหน่งนี้เท่านั้นไม่สามารถสลับกันได้หรือขาดด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับอ่ะต่อไปครับ เราจะมาพิจารณานะครับ ด้านที่เราได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มาพิจารณานะครับ ในส่วนของชิ้นงานของเราที่เป็นสามมิตินี้นะครับ ซึ่งการมองภาพฉายนะครับ เหมือนกันครับ มันก็จะมีอยู่สามด้านเหมือนกัน ก็จะมีด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนนะครับ ซึ่งหลักในการเขียนแบบนะครับ หลักในการเขียนภาพฉายนั้นนะครับ การมองนะครับ เราจะมองอย่างไรนะครับ ซึ่งตามหลักการในการมองภาพฉายนะครับ หรือการมองทิศทางภาพฉายนั้น เราจะอะไรครับ เราจะมองในจุดที่อะไรครับ ครบทุกส่วนสังเกตได้ง่ายนะครับ และมองได้ชัดเจน เราจะเอาด้านนั้นเป็นด้านหน้านะครับ ซึ่งตามภาพนะครับก็จะเป็นด้านนี้ เพราะอะไรครับ เรามองได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่หลบหรือขวางอยู่นะครับ ซึ่งตามหลักการของการเขียนภาพฉายนั้นนะครับ ด้านหน้านะครับ คือด้านที่เรากำหนดนะครับ ตามหลักการครับหมุนไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ก็อยู่ทางทางด้านซ้ายมือ ส่วนด้านบนครับ แน่นอนเลยครับ จะอยู่ด้านบนของชิ้นงานหรือภาพสามมิติเรานะครับ แต่การมองด้านบนนะครับ ให้เรากลับมาเอาด้านหน้าเป็นหลักนะครับ และเลื่อนไปอยู่ด้านบน นี่คือด้านบนของชิ้นงานสามมิติชิ้นนี้นะครับ นี่แหละครับ นี่คือการมองภาพฉายนะครับ ย้ำอีกหนึ่งทีครับ มันก็จะมีด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ครูมีกิจกรรมมาให้เราเล่นคือการต่อจิ๊กซอว์นะครับ ให้เข้ากับชิ้นงานนะครับที่เราเตรียมมานะครับ ก็จะมีด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนนะครับอ่ะเราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหน้าก็คือส่วนของด้านนี้นะครับอ่ะให้เราสังเกตนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็สู่ส่วนแรกของชิ้นงานเราก็คือด้านหน้าด้านนี้นะครับ ให้เราดูครับ ด้านหน้ามีสีอะไรบ้างครับ สีแดงกับสีชมพูนะครับ เราก็นำไปต่อนะครับ ต่อให้ตรงกับลักษณะของด้านในรูปแบบสามมิติของเราลงไปในสองมิตินะครับ แบบนี้ครับ นี่คือทางการมองในส่วนของด้านหน้านะครับ มีแต่ครับสีแดงและก็สีชมพูนะครับ นี่ครับอ่ะเมื่อเราทำด้านหน้าเสร็จแล้วครับ เพราะการมองภาพฉายเราจะมองจากด้านหน้าเป็นอันดับที่หนึ่ง ต่อไปอันดับที่สองครับ เราจะมองในส่วนของด้านข้างหรือไซด์วิว พลิกอะไรครับ พลิกทางด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เหมือนกันครับ ให้เราต่อจิ๊กซอว์ตามสีเลย ซึ่งในรูปแบบของสามมิติเรา มีสีอะไรบ้างครับ ก็คือสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ สีน้ำเงินครับ เราก็วางนะครับ ในลักษณะของรูปแบบของชิ้นงานเรา วางไปเลยครับ ชิ้นนี้ครับ แล้วก็สีเขียวครับ วางไปเลยครับในรูปแบบของชิ้นงานเราเหมือนกันครับ นะครับ ต่อจิ๊กซอว์นะครับ อ่ะ สุดท้ายครับ ก็คือด้านอะไรครับ ก็คือด้านบนนะครับ หรือ top view นะครับ เหมือนเดิมครับ ตามหลักการเราเราบอกแล้วว่าการมองภาพฉายในส่วนของด้านบน เราจะใช้ด้านอะไรครับ ด้านหน้าเป็นเกณฑ์นะครับ และพลิกขึ้นไปนะครับ ให้อยู่ในฐานะของด้านบน ดูนะครับ มีสีอะไรบ้างครับ มันก็จะมีสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีส้มนะครับ เราเริ่มจากสีเหลืองก่อนก็ได้นะครับ ระวังลักษณะแนวตั้งครับ ในส่วนของชิ้นงานนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นนี้นะครับ อีกสองส่วนครับ เราก็ต่อจิ๊กซอว์ให้มันเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือสีฟ้านะครับ และสีส้มนะครับ อ่ะ นะครับ นี่แหละครับ นี่คือนะครับ ทิศทางการมองนะครับ ทิศทางการมองภาพฉายนะครับ เราจะมองในลักษณะนี้ครับ ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนตามหลักการทฤษฎีการเขียนแบบในมุมมองที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ซึ่งวันนี้ครับ การเขียนภาพฉายนะครับ ก็เราได้รู้แล้วครับ รู้เกี่ยวกับการเขียนภาพฉาย เขียนอย่างไรนะครับ แนวการวางภาพฉายวางอย่างไร และสุดท้ายครับ ทิศทางการมองภาพฉายเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ครูก็ขอจบในส่วนของการเขียนภาพฉายไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ